สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเตชะ ทับทองโพสต์เดือดน้ำท่วมสูงสุดตั้งแต่ปี ห้าสี่ หลังฝนถล่มทั้งคืนจากกรณีเมื่อคืนที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเจอฝนถล่มทั้งคืนทำให้เกิดน้ำท่วมส่งผลให้รถติดหลายพื้นที่โดยยังมีน้ำท่วมสะสมและยังมีน้ำท่วมขังอยู่ล่าสุดเตชะ ทับทองได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวซัดเดือดตัดพ้อระบุข้อความว่าทำการบ้านมาตั้งหลายปีทำไมน้ำยิ่งท่วมหนักกว่าเดิมวะตกลงมึงทำงานไหมใช้อะไรนำการทำงานกันหนอหน้ามึนไปวันๆนั้นล่ะไม่ได้เลือกแต่ก็ต้องทนดูการทำงานของแม่งถ้าไม่มีปัญญาทำได้ดีเท่ากับที่ปากไปว่าเขาอย่างน้อยให้ประชาชนอุ่นใจได้ว่ามึงไม่ได้โง่ได้ไหมทำไงดีหนอวันนี้ระดับน้ำสูงสุดเลยนับตั้งแต่หลังปี ห้าสี่ มาครับถึงขั้นถังขยะใบใหญ่หน้าบ้านผมที่หนักๆยังโดนน้ำพยุงลอยและล้มฝาเปิดอยู่หน้าบ้านเลยจะอ้างอะไรก็ตามวันนี้ชัดเจนว่าน้ำไม่ลดเลยปกติครึ่งชั่วโมงนี้ลดไปต่ำกว่าระดับท่อแล้วนั่นสะท้อนปัญหาใหญ่จากการระบายน้ำที่หนักกว่านั้นวันนี้รถติดฉิบหายบรรลัยจากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ